นะตบรางวัลได้เยอะๆนะครับ ย่า
ว่าสิบนิ้วขอพนม ไก่แก้วตัวผม ก้ม กราบวันทา
ปรบมือหน่อยจ้า
สิบนิ้วขอพนม ไก่แก้วตัวผม ก้ม กราบวันทา ขอสวัสดี ลุงป้า นา อ่าสวัสดีครับ วันนี้ลูกมา กราบกราน ฟังกันตรึมตัวน้อย กำลังแกะรอยอย่าพึ่ง รำคาญ ฟัง กันตรึมตัวน้อย กำลังแกะรอยอย่าพึ่งรำคาญ ขอ ฝากเสียงสำเนียง โบราณ ยืนมาให้ท่าน ช่วยดูแล สมพญาสำเลง ขันโกนกระเมง เนเอาเนเม สมพญาสำเลง ขันโกนกระเมง เนเอาเนเม กะไม่ อ้อยมอด กะไม่ บอดกะไม่เบ อ้อยช่วยดูแล กันตรึม มาเรียมได้โกนเลือมาดำ ละอากรวย เขารบ กราบเงือ โทมาเรียมได้ดำ ละอากรวยจำเรียบอ้อย ครูบา ละอากรูเนารัว ลึกรูเงือบกรูเตียวดา នៅសន្តានអាកាមកជួយខ្ញុំថាអូយមេបានលើងសវណ្ណល្អមណាយអើយខាងស្ថានដាវดึง โอ้ยเจ้าภาพแดนลวงลับเกิดบ้านสลอมานายเวยเลิงสถานดาวดึง แม่เกิดเจียดกรอย โอ้ยจึงสนกเลือนรึง เลิงสถานดาวดึง นังลูก กล่าวสวัสดีนวัดแม่อวังโปนสระกุรมีดบัตรกับกรุปคเนียบัตร
ฝากติดตามด้วยนะกับพระเอกไก่แก้วบรรจงศิลป์ทางแฟนเพจนะจ๊ะ นะเข้าไปติดตามเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ได้นะจ๊ะ
ครับผม อ่ะ
หรือจะติดตามทางช่อง YouTube
อ่ะ YouTube ไหนพี่
ไก่แก้วบรรจงศิลป์
เชเชเช ขอบคุณครับ วันนี้นะฮะมีโอกาสดีได้มาร่วมให้ความสุขสำราญกับพี่น้องทุกท่านนะฮะ
Yeah.